แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ นะครับ สกุลเงิน จี เจ นั้นตลาดยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ วันนี้ตลาดนั้นสามารถ break Market Structure นะครับ swing high ขึ้นไปทำ high ใหม่ ได้สำเร็จ ดังนั้นตัวสกุลเงินของตัว จี เจ นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ เราจะมีโซนนะครับ แนวรับเนี่ยอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ โซนแนวรับที่สองเนี่ยอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์หนึ่งจุดห้าหนึ่งแปด กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วรอสัญญาณแท่งเทียน Confirm พี เอ Buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน Confirm พี เอ Buy เราจะ Buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา สองศูนย์สามจุดหนึ่งห้าห้า Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา สองศูนย์หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสาม ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง Buy ในคู่สกุลเงินของตัว GBPJPY